เอาละฮะสวัสดีฮะมาต่อกันจาก <coughs> part ที่แล้วนะครับผมที่พูดถึงเปลวเพลิงแห่งดวงดาวไปเนาะ รอบนี้เรามาการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับผม ซึ่งจะให้เรากู้ เรียกคือกู้ชิ้นของ Jade Chamber ที่หายไปไม่ว่าจะเป็นพวกสมุดหรือแบบอะไรต่างๆที่ดิงกวงเขาบ่นเอาไว้ว่าของมันยังไม่ครบนะฮะซึ่งเปโตก็เป็นคนรับหน้าที่เป็นคนมากู้ซากโดยมีหนิงกวงให้ค่าตอบแทนหลังจากเสร็จงานครับผม ซึ่งในนี้ก็จะมีหัวหน้าโจรต้องมาคุมงาน มันก็คือมันตีไม่แรงครับแต่มันถึกเฉยๆก็สู้ๆไปแล้วกันนะผม แล้วกดเข้าท้าทายแรกนะฮะ ซึ่งเขาก็นำทางตรงนี้กัน เห็นไหมฮะเนี่ย การท้าทายนำทางตรงนี้กัน แล้วก็วาร์ปครับผม มาดูว่าข้างหน้ามันมีอะไร ก็คือโจรนั่นเองครับผม แล้วก็ปราบโจรนะครับ ในหมู่โจรจะมีตัวหัวแดงๆแบบตัวข้างหน้านะฮะ เห็นไหมมันจะมีแดงๆบนหัว นี่ตัวนี้ถึกครับผม ฟันไม่เข้าด้วย ไม่ใช่ธรรมดา ซึ่งมันมีวิธีจัดการกับมันง่ายๆเลยนะฮะ แต่ผมลืมอ่าน แล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วมันต้องทำยังไง จัดการสมาชิกระดับสูงของกองโจรก็ไม่ยากครับผมตีไปก่อน ตายอย่างเนี้ย โอเคครับตายละ แล้วก็เก็บกู้ซากสมบัติไป ซึ่งจุดแรกก็ถือว่าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวต้องมาเช็คกันนะครับผม อ๋อเขายังถือว่าไม่เสร็จเนาะ ก็จะมีจุดนี้ต่อ ถ้าเป็นจุดนี้ ผมขอพายเรือไปดีกว่า หรือวิ่งเอาเร็วกว่าวะเนี่ย เอาวิ่งเอาก็ได้ <coughs> สักครู่นะฮะ ก็ คือผมว่าน่าจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะ น่าจะไปแค่ตามจุดตามจุดแล้วก็ตีเท่านั้น แล้วก็ไม่มีอะไร ซึ่งกล่องสมบัติที่มัน จะเป็นต้องเก็บเลยเมื่ออยู่ในทะเลนะครับผม มันจะมีไอ เขาเรียกอะไรเนี่ยไอกองเรือ เฉพาะกิจนี้ขึ้นมาครับผม ให้เราไปเดินเก็บของขวัญเก็บพวกเศษ Jade Chamber นะ เดี๋ยวมาดูอันที่สองกันเลย ซึ่งผมเห็นตัวในทะเลนะเดี๋ยวจุดน้ำตายทีนี้ ผมเห็นตัวในทะเล 2-3 ชิ้นนะไอ้ของกล่องนั่นน่ะ น่าจะเป็นหนึ่งในของ quest เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวพาไปเก็บนะครับผม เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน โอเคครับผมจุดที่2ถือว่าเสร็จ โอเคเก็บไปโอ้แร่เยอะเสียดายครับผมจะ ขอกอบกู้ก่อน จุดที่3ก็ตามแผนที่เล็กนะฮะก็คือไปเกาะ โอ้จิบหายแล้วครับผม ลืมอ่าน ว่าเป็นทีเด็ดช่างไปครับผมให้มัน อยากทำได้มันทำไปเรามาเน้นที่ quest นี้ดีกว่า เหมือนมันใส่ชุดแล้วมันแน่นขึ้นนะตัวนี้ อ่ะ โอเคครับผม ก็ผมถือว่าในตอนแรกเราผ่านไปแล้วเนาะ แล้วมันก็จะมี นี่นะฮะ ให้เก็บสมบัติในทะเล5ชิ้นซึ่งผมก็เห็นที่ผมพูดเมื่อกี้นะที่เห็นแบบผ่านๆตามา ผมพาไปเก็บครับผม ให้ปล่อยไปครับให้มันทำมันก็ทำไป เฮ้ยจมน้ำตายเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมเราเริ่มจากที่จุด คือจะเริ่มจากจุดนี้ก็ได้นะครับผมมันสามารถอ้อมมาอย่างนี้เลยผมว่ามันอยู่ลายนี้แหละเนี่ย ลายเป็นตัว C อย่างนี้แหละ เราดูที่จุดแรกกันเลยนี่ฮะ กล่องมันจะเป็นกล่องทองครับผมเจ้าวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ ยิงให้มันตกน้ำไปถ้าไม่ตก ก็ยิงต่อ เรามากับกองโจรนะฮะไม่ต้องลงไปตีเอง เก็บชิ้นที่1ได้ครับผม ซึ่งผมดูจากท่าทางแล้วสมบัติทุกชิ้นที่ต้องกู้เนี่ยมันเหมือนจะมีแพรอยู่ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ล็อกอยู่ โอ้เรามาเจอพวกนี้ด้วย โอเคครับผมพวกนี้ถือว่าฆ่าไม่ยากเนาะ ง่ายกว่าตอนมันอยู่บนบกอีก แต่เรือเราจะพังนะครับผม ครับผมเรามาจุดที่2กัน ซึ่งบริเวณของมันเนี่ยดูง่ายๆนะฮะโอ้มันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เนี่ยฮะอันที่2 3 4 5ก็อยู่นี่หมดเลย ตกน้ำไป อันที่4ก็จะอยู่ข้างหน้าเราเลย แล้วก็อันที่5ครับผมจะอยู่ในแอ่งน้ำ ตรงบริเวณกูหยุนเลยนะฮะ โอเคครับผมเป็นอันเสร็จสำหรับ quest นี้นะฮะ quest การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ถือว่าเราได้มาเลย สำหรับ2 phase นี้เนาะแล้วก็มาถึง phase ที่3กันครับผม phase ที่3นี่ ผมจะเป็นสอง part ดีกว่าแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปเอ้ย part เดียวจะจบไปแล้วกัน ต้องว่ายน้ำไปสักหน่อยนะฮะ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อข้างหน้าเรา อ๋อ challenge เหรอเนี่ย ก็ตายแล้ว ก็มีออร่าเลยนะ ออร่ามันออร่านำทางเลยอะ ขับเรือสมุทรทำลายบอลลูนโอเค รีบไม่ได้เลยนะครับผมห้ามรีบ
新しい実験対象。
โอเคครับผม เราไปไม่ทันมาแล้วเราก็ โอ้ดิบเรือนี่มันยากจริงๆนะ <laughs> ใครขับเรือยากแบบนี้มั้ง ไอ้คนนี้น่ารำคาญผมกดยิงไป ก็ต้องมาให้ทันมันนะฮะโอ้โหเรือติดอีก ไอ้นี่ที่ต้องเก็บเนี่ย โอเค ถ้าเรือมันขับง่ายเหมือนรถในบนบกก็ดีนะครับผม นี่ต้องรีบทำรอบซะละ ไปแบบเลาะๆครับเลาะๆโอ้ยจะล็อกอะไรเนี่ย มันเป็นการขัดขวางมาให้มัน ข้างหน้านี้ถึงแน่นอนนะครับผม โอเคครับผม ถือว่าท้าทายสำเร็จคะแนน 3,000 นี่ถือว่า ผ่านไปเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะ ต้องไปเช็คครับผม โอเคครับผม ถือว่าผ่านหมดเลย ผ่านหมดเลย แล้วก็ไปอัน ท้าทายที่2ซึ่งผมว่าเราวาร์ปเลยครับทำจะไกลขนาดนี้ นะได้วีรบุรุษสันเขื่อนอีก อ่านไม่ทันนะมัน อะไรสักอย่างวีรบุรุษอะไรสักอย่าง ไม่ใช่สันเขื่อนหรอก <coughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อครั้งแรกเราเซียนแล้ว ครั้งสองเราจะไม่พลาดครับผม โอ้เขามันจะบอกว่ามันจะว่ายไปทางไหนเนาะ โอเคครับผมทำลายไป โอเค ถือว่าทำทัน โอเคครับผม ถือว่าผ่าน ยิ่งกำจัดได้เร็วก็แสดงว่ายิ่งคะแนนเยอะนะ โอเคครับผม ถือว่ากิจกรรมที่2เรารับจน เกลี้ยงจนเจียนเลยเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปกิจกรรมที่3ต่อนะครับผม คลิปต่อไปเลย ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม